สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมสู้ทรัพย์รุ่งโรจน์นะครับในจะมาอัปเดตสต็อกนะครับของทางร้านนะครับที่ได้เฮ็ดไว้อ่ารอบริการ เอฟ ซี นะครับที่กำลังสนใจเทรลเลอร์ไว้ใช้งานนะครับอันนี้จะสเปคนะครับเหล็กล้างน้ำห้านิ้วนะครับทับหลังสี่นิ้วกว้างอ่าสองเมตรยี่สิบนะครับยาวห้าเมตรสูงเมตรหนึ่งนะครับคันนี้ก็เป็นรุ่นบรรทุกสิบห้าตันนะครับบรรทุกอ้อยได้บรรทุกมันได้นะครับ นี่นะครับสินค้ากับความทรงเล็บเป็นสีแดงนะครับคันนี้จะเป็นเทรลเลอร์เปิดข้างสามด้านนะครับ อ่าสูงอ่าเมตรหนึ่งนะครับ นี่นะครับขนาดนะครับกว้างอ่าสองเมตรยาวอ่าสามเมตรห้าสิบนะครับสูงเมตรหนึ่งนะครับคันซีหนาซีทับหนาสามนะครับอีกตัวนะครับจะเป็นแดงดำนะครับดำแดงนะครับตัวนี้จะเป็นอ่ากว้างสองเมตรนะครับยาวสามเมตรเจ็ดสิบสูงเมตรหนึ่งนะครับคันนี้กับสเปคอ่าบรรทุกมันประมาณอ่าเจ็ดตันแปดตันนะครับตัวนี้ อีกตัวอีกคันนะครับจะเป็นเทรลเลอร์ด้ามมือนะครับกว้างอยู่สองเมตรยาวสามเมตรห้าสิบนะครับสูงเมตรหนึ่งนะครับคันซีจะเป็นคันซีน้ำห้านิ้วนะครับคันนี้จะเป็นแบบด้ามมือนะครับอีกคันหนึงนะครับจะเป็นสเปครุ่นบรรทุกสิบห้าตันนะครับคันซีหนาห้านะครับทับหลังหนาซีมาในขนาดกว้างอยู่อ่าสองเมตรยี่สิบนะครับยาวห้าเมตรสูงเมตรหนึ่งนะครับคันนี้ก็จะมีสองสามคันนะครับมีคันสีแดงนะครับ สีแดงสีน้ำเงินนะครับแล้วก็สีเขียวนะครับ เอฟ ซี ก็เลือกได้นะครับมักสีอะไรก็เลือกได้นะครับคันนี้เป็นอ่าเทรลเลอร์เพาร้อยนะครับนี่เพาร้อยนะครับยางบรรทุกนะครับขนาดกว้างอยู่เมตรเจ็ดสิบนะครับยาวสามเมตรสูงเมตรหนึ่งนะครับ รุ่นบรรทุกประมาณสี่ตันห้าตันนะครับตัวนี้บรรทุกอ้อยนะครับบรรทุกอ้อยได้มันได้นะครับอีกคันนึงนะครับจะเป็นสเปครุ่นบรรทุกสิบตันนะครับ ขนาดคันซีนะครับเลี้ยงน้ำห้านิ้วนะครับทับหลังสี่นิ้วขนาดกว้างอยู่สองเมตรยาวอยู่อ่าสี่เมตรสูงเมตรหนึ่งนะครับตัวนี้นี่นะครับคันนี้กับฟอร์มไส้เลยนะครับอีกคันนึงนะครับจะเป็นอ่า อ่าเทรลเลอร์รุ่นบรรทุกประมาณแปดตันนะครับตัวนี้ขนาดเหล็กน้ำสี่นิ้วนะครับทับหลังสามนิ้วกว้างอยู่สองเมตรยาวสามเมตรเอ้ยยาวสี่เมตรนะครับสูงเมตรหนึ่งนะครับ สำหรับ เอฟ ซี นะครับที่กำลังมองหาเทรลเลอร์ไว้ใช้งานนะครับทางร้านก็มีสินค้าพร้อมส่งเลยนะครับความหมายคือว่าลูกค้าสามารถมาเลือกสินค้าที่ร้านนะครับมาคันใดทางร้านก็จะส่งให้ได้ภายในมื้อนั้นเลยนะครับไม่ต้องรอคิวนะครับ เอฟ ซี จะได้เห็นว่าเออสินค้าที่เสร็จแล้วนะครับมันตรงตามปกบ่อนะครับ ก็ดีกว่าเขาสั่งกันปากเปล่านะครับผมก็อยากให้ เอฟ ซี นะครับได้ไว้เห็นสินค้าที่ร้านปุ๊บอ่ามีคันขนาดซ้ำนี่นะครับมีสีนั่นสีนี่นะครับลูกค้ามักสีใดกะเลือกเอาได้เลยนะครับที่จะเป็นสต็อกชั้นหนึ่งของทางร้านนะครับทางร้านกะเฮ็ดไปบริการ เอฟ ซี นะครับเมื่อถึงฤดูนะครับทางร้านโอ้เฮ็ดน้ำบะทันนะครับอ่ะมาปีนี้นะครับก็เลยได้สต็อกสินค้าไว้เลยนะครับเฮ็ดไว้ในร่มเลยนะครับบ่ได้ให้มันตากแดดตากฝนนะครับ อ่าทางร้านกะมีบริการทั้งเงินสดและกะเงินผ่อนนะครับมีบริการจัดส่งให้ฮอดบ้านนะครับเก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่กำลังมองหาเทรลเลอร์นะครับกะสามารถแวะเบิกสินค้าได้นะครับร้านซัมโรดกะอยู่ที่บ้านหนองแหวงตำบลหนองแหวงอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิเบอร์โทรติดต่อกับศูนย์ แปด สี่ สอง สี่ หก สาม หก สี่ ห้านะครับอีกเบอร์กับศูนย์ แปด แปด สาม ห้า แปด หก สอง สอง แปดผมสู้ทรัพย์รุ่งโรจน์ยินดีให้บริการครับ